หลวงพ่อทบหัวไม้ขีดนะครับหัวไม้ขีดรูปหล่อยอดนิยมของหลวงปู่ทบนะครับรุ่นนี้สร้างแจกที่วัดช้างเผือกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เป็นเขาเรียกว่าพระ เก่งนะครับแล้วก็เป็นพระอันดับหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหลวงพ่อทบธรรมปัญโยวัดช้างเผือกก็เป็นวัดที่เจไปกราบทุกปีแหละนะครับเป็นวัดที่สรีระสังขารนะครับหลวงปู่จะมรณภาพแล้วก็ร่างกายท่านเนี่ยจะอยู่วัดนี้นะครับอยู่วัดนี้นะครับ เป็นดังอมตะวาจาสิทธิ์ของท่านนะครับว่าหากสิ้นฉันไปแล้วเนี่ยอย่าเผาร่างฉันนะครับให้เก็บเอาไว้จนกลายเป็นหินนะครับ เนี่ยตอนเวลาผมจะไปกราบท่านเนี่ยผมก็ไปที่วัดเนี่ยวัดช้างเผือกนะครับวัดที่ออกพระรุ่นนี้แหละนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น หัวไม้ขีดนะครับลักษณะแม่พิมพ์นะครับ ตรงหัวจะเหมือนหัวไม้ขีดนะครับเขาก็เลยเรียกหัวไม้ขีดนะครับอันนี้ออกวัดช้างเผือกปีหนึ่งหกนะครับพระหล่อของหลวงพ่อทบนะครับก็เจเคยบอกว่ามีประสบการณ์ทุกๆรุ่นนะครับคนจะนิยมหรือคนแขวน แล้วชีวิตดีขึ้นหรือว่าจะอะไรมันพวกเนี้ยคือผมจะบอกเวลาเลือกอะ เลือกที่
เราศรัทธา
หนึ่งเราศรัทธาแล้วก็ศึกษาที่
ศรัทธาที่ตัวท่าน
อย่างถ้าพี่ให้ผมอธิบายทุกรุ่นเนี่ยส่วนมากผมศรัทธาพระแล้วผมแขวนพระเนี่ยคือผมเก็บพระที่เจตนาแต่ว่าเขาเรียกว่าเวลาดูน้ำทองผิวไฟเนี่ยต้องดูเดิมนะถ้าพูดในบรรดา
พระเครื่อง
ในบรรดาพระเครื่องนะเป็นพระที่เอาง่ายๆว่าตัวตัวจริงเนี่ยมีน้อยนะ
ไม่ต้องปั่นเนาะ อืม
หนึ่งคือพระพระเขาเป็นการสร้างยากคือเป็นหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณเหมือนพ่อเงินบางคลานนะพี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีน้อยนะครับจำนวนที่น้อยอยู่แล้วนะครับแต่พี่แปลกใจไหมทำไมพระท่านราคาสูงได้วะพี่นะครับ
เหมือนหลวงพ่อปานอะ
ถามว่าถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหมือนพี่ประวัติบอกนะครับถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์คนใช้แล้วไม่ดีอ่ะ
คนพื้นที่แบบ
เขาจะอยากได้เขาจะอยากเช่าเหรอพี่องค์หนึ่งเป็นแสนองค์หนึ่งเป็นล้านองค์หนึ่งจะกี่หมื่นหรืออะไรเขาจะอยากเช่าทำไมอ่ะอันแผ่นชนวนอาจจะเก็บไว้ในกุฏิหลวงปู่เวลามีว่างท่านก็ทำอย่างเงี้ยเอาชนวนพวกเนี้ยเอาไปหลอมนะครับอาจจะมีพวกโลหะเก่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าพี่ฟังแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยที่ที่เป็นโลหะเนี่ยคือมันดีตั้งแต่ยังไม่เสกเลย
เขาต้องถึงมือ ใช่ มากอะ
เนี่ย แล้วเสน่ห์พระหล่อเนี่ยเห็นไหมพี่ เนี่ยนี่แหละเสน่ห์พระหล่อ
ใช่เสน่ห์พระหล่อรอยตะไบเบอร์ตะไบ ใบหน้านะคะเห็นไหมเอานี้ก็หูติดหนึ่งหก
รูปหล่อรุ่นหัวไม้ขีดนะครับ พี่เอกพงศ์บอก
สวยมาก
เห็นองค์นี้แล้วสวยจริงๆนะครับ น้ำทองเกิดจากอะไรน้ำทองก็เกิดจากเขาเรียกว่ากระแสโลหะที่หลอมไงพี่นะครับพี่เลดบูลองนึกจินตนาการผมจะเล่าให้พี่ฟังนะพี่ลองนึกถึงพระเหรียญน่ะ อ่าทองแดงอ่ะทำไมเป็นผิวไฟพี่ว่าทองแดงคำว่าผิวไฟเกิดจากอะไร พวกนี้มันเกิดจากโลหะ อ่าหนึ่งคือหนึ่งคือชนวนโลหะหลอมนะครับแล้วก็สองอ่ะมันเป็นจุดอ่าเขาเรียกว่าความร้อนอ่ะ
ใช่
จุดหลอมเหลวอ่ะ
จุดเดือด
อ่าจุดเดือดหรือจุดหลอมเหลวอ่ะนะครับมันถึงจะเกิดนะครับมันถึงจะเกิดเพราะว่าพระหลวงพ่อทบเนี่ย
คุณเอาตะกรุดเหรอ
คือแบบเนี้ยมันไม่ใช่ทองเหลืองพี่ต้องแยกระหว่างพระใหม่อ่ะถ้าพระใหม่มันเป็นทองเหลืองไปเลยใช่ไหมมันเป็นแก่ทองฝาบาทหรืออะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปแต่แบบเนี้ยเจเคยบอกว่าเขาเรียกเนื้อโลหะผสมถ้าพี่ศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับพระหล่อโบราณเนี่ยสมัยก่อนเวลาเขาทำพระหล่อไม่ว่าจะเป็นพระในวัดเคยเห็นพระในวัดพี่ไปดูนะพวกนั้นทองผสมหมดมันไม่มีทองเหลืองอย่างเดียวนะครับถ้าพี่ศึกษาลองไปถามช่างหล่อก็ได้นะครับทองเหลืองอย่างเดียวอ่ะ ถ้าเป็นโลหะทองเหลืองอย่างเดียวเอามาเทอ่ะ มันจะเป็นก้อนเวลาเทแล้วมันจะไม่เต็มหุ่นเทียนนะครับสมัยก่อนการหล่อโบราณเนี่ยเขาใช้โลหะผสมโลหะผสมเกิดจากอะไร
หลายๆชนิดอะ
หลายๆชนิดนะครับอาจจะเป็นเขาใส่พวกอ่าอาจจะเป็นดีบุกเป็นปลอดเป็นอะไรอย่างเงี้ยใส่เพื่ออะไรเพื่อเจือจางไอตัวทองเหลืองเนี่ย ให้มันหลอมเหลวแล้วเวลาเทเข้าเทเข้าเบ้าเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนมันเทเป็นกิ่งไม้อะเคยเห็นก้านช่อป่ะพี่เป็นกิ่งไม้มันต้องต้องเทกว่ามันจะเต็มช่อ
มันเต็ม เออ
ถ้าเกิดเป็นทองเหลืองล้วนๆเนี่ย เวลาเทมันจะเย็นตัวก่อนแล้วมันจะไม่เต็มมันจะไม่เต็มหุ่น เทหล่อเนี่ยสมัยก่อนอ่ะอย่างเงี้ยหลวงพ่อทบเนี่ยอาจ
เป็นก้านช่อ
อาจจะทำช่อหนึ่ง อ่าอาจจะเก้าองค์สิบเก้าองค์ก็แล้วแต่ช่างเขาติดนะครับแล้วแต่แต่ส่วนมากเขาจะติดเก้า เก้าองค์ถามว่าเกิดขึ้นได้ไงพวกน้ำทองผิวไฟเกิดจากพระถ้าเก็บรักษาแล้วสภาพไม่ผ่านการใช้พวกนี้มันเกิดจากอุณหภูมินะครับผมว่ามันเกิดจากอุณหภูมินะครับ เพราะว่าถ้าหยิบหัวไม้ขีดมาสิบองค์
ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
เนื้อก็เนื้อก็จะไม่เหมือนกันสิบองค์ก็เหมือนกับ ชินราชอินโดจีนพี่เคยเห็นไหมชินราชอินโดจีนบางองค์ทำไมเนื้อออกผิวดำๆนะครับทำไมบางองค์ผิวออกน้ำทองทำไมบางองค์มีผิวแดงๆแล้วเราพูดพระหล่อมันไม่ใช่แค่ อ่าเขาเรียกว่าจะมีน้ำทองและผิวไฟอย่างเดียวคำว่าพระหล่อมันต้องเข้าดินนะครับเข้าดินก็มีอะไรอ่ะพวกคราบตะกันเห็นไหมดินดำๆที่ว่าปะปายอยู่ในในในเนื้อนะครับ ดินดำๆนะครับ ก็เหมือนเหรียญนั่นแหละพี่
ใช่เหมือน
ทำไมเหรียญเป็นทองแดงเหมือนกันแต่บางเหรียญก็ผิวผิวปกติแต่บางองค์แดงจ๋าๆเลยทำไมมันแพงกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับพระหล่อก็เหมือนกันแต่ยิ่งเป็นกรรมวิธีหล่อโบราณแบบเนี้ยในพระหล่อถ้าเป็นผิวไฟเป็นพวกน้ำทองอะไรที่ผมพูดมาเนี่ยคือมันจะเจอน้อยกว่าก็จะเป็นปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะครับปัจจัยหลายๆอย่าง คือคือคนมันก็หาทำไปทั่วทุกวันเนี้ยมัน
อะไรที่มูลค่าไม่ปลอมหมดแหละในโลกสวย
ผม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 จะบอกว่าทุกวันเนี้ย ศึกษาพระแท้อย่างเดียวไม่ได้นะต้องดูต้อง
มึงไม่ต้องดูคนหรอกมึงดูพระแล้วก็
ต้องดูธรรมชาติออกว่าพระบิ้วพระแต่งอย่างพระผงก็มีอุดซ่อมมีหักซ่อมมา
อืมต้องดูธรรมชาติ
ไอตัดแต่งเห็นไหมพระเนื้อผงนะครับอย่างพวกเหรียญก็มีทำผิวมีย้อมการย้อมผิวการแต่งผิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับพระหล่อก็มีการชะล้างนะครับมีเห็นผิวน้ำทองเป็นปีกแมงทับเป็นผิวไฟ
ใช่ สิ่งนี้มันปลอมมันทำไม่ได้
เนี่ยคือ เนี่ยคือเสน่ห์ในพระหล่อนะครับแล้วก็ต้องมาจำเบอร์ตะไบนะครับ เบอร์ตะไบก็จะเป็นโบราณตะไบลึกๆคมๆนะครับตะไบลึกๆคมๆ ผมไม่ได้บอกว่า ผมไม่เคยเผยแผ่แล้วว่าเฮ้ยพี่ต้องมาเช่าพระหลวงพ่อทบนะแต่เจเผยแผ่ว่าผมจะแค่บอกว่า
ไม่ใช่
มีแล้วชีวิตมันจะดีกว่าไม่มีก็แล้วกันนะครับผมกล้าพูดว่าคนที่มีพระหลวงพ่อทบในชีวิตอะ มีติดตัวหรือมีอะไรเป็นสิริมงคล
ทำไมเขาถึงอย่าง
ดีกว่าคนที่ไม่มีแน่นอน รูปหล่อยอดนิยมของหลวงปู่ทบนะครับ เป็นพิมพ์หัวไม้ขีดนะครับ รุ่นนี้สร้างแจกที่วัดช้างเผือกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับเก่งนะครับแล้วก็เป็นพระอันดับหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหลวงพ่อทบธรรมปัญโยนะครับ วัดช้างเผือกก็เป็นวัดที่เจไปกราบทุกปีแหละนะครับเป็นวัดที่สรีระสังขารนะครับหลวงปู่จะมรณภาพแล้วก็ร่างกายท่านเนี่ยจะอยู่วัดนี้เป็นดังอมตะวาจาสิทธิ์ของท่านนะครับว่าหากสิ้นฉันไปแล้วเนี่ยอย่าเผาร่างฉันนะครับให้เก็บเอาไว้จนกลายเป็นหินนะครับ เวลาผมจะไปกราบท่านเนี่ยผมก็ไปที่วัดเนี่ยวัดช้างเผือกเนี่ยเหมือนพี่ประวัติบอกนะครับถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์คนใช้แล้วไม่ดีอ่ะ
คนพื้นที่
เขาจะอยากได้เขาจะอยากเช่าเหรอพี่องค์หนึ่งเป็นแสนองค์หนึ่งเป็นล้านองค์หนึ่งจะกี่หมื่นหรืออะไรเขาจะอยากเช่าทำไมอ่ะนะครับ
เขาต้องห่วงนะ ใช่
ช่วยเปลี่ยนชีวิตคนสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับได้ได้สัมผัสหรือว่าได้อะไรอ่ะผมไปครั้งแรกก็คือไปบ้านน้ำแล้วไปกราบหลวงปู่ที่วัดช้างเผือกเห็นได้คือผมเข้าไปในเขาเรียกอุโบสถน้ำตรงนั้นอ่ะเขาเรียกมณฑปที่ไว้สรีระสังขารเป็นโลงแก้วหลวงปู่นะครับแล้วก็บริเวณตรงหน้าโลงแก้วอ่ะจะมีรูปหลวงปู่ไปเห็นครั้งแรกแล้วผมก็ ยกมือไหว้ในใจอ่ะนะแบบว่าแบบว่า มันบอกไม่ถูกมันรู้สึกปิติแต่ตอนนั้นผมยังไม่มีพระนะไม่ได้มีพระเครื่องหลวงพ่อทบแม้แต่องค์เดียวเลยนะตอนนั้นผมไม่มีนะครั้งแรกที่ว่าไปบ้านในน้ำไปกราบที่วัดช้างเผือกผมบอกว่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบว่าขอเป็นลูกศิษย์อ่ะผมบอกท่านบอกในใจเอออธิษฐานในใจว่าขอเป็นลูกหลานขอเป็นลูกศิษย์ผมไม่ใช่คนเพชรบูรณ์หรอกผมมาเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับจะด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนั้นแบบว่ามันปิติในใจแล้วผม
เออสังขารหลวงปู่ไม่เน่าไม่เปื่อย
แล้วผมก็พูดต่อหน้ารูปหลวงปู่จริงๆนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เลย เขาเรียกว่าศรัทธาผมก็ใช่ครับก็เลยมาเนี่ย ปัจจุบันก็แขวนเดี่ยวแขวนพระไอ้น้องน้ำเนี่ยนะครับ
คือน้องน้ำเคยทำแบบเป็นวันเกิดให้พี่เจไง
ดีๆแบบนี้นะครับแนะนำพระไม่ว่าจะเป็นประเภทพระเหรียญพระรูปหล่อพระเนื้อดินพระเนื้อผงหรือพระกรุเนื้อชินนะครับเพื่อเป็นประโยชน์และก็สืบต่อไปในภายภาคหน้าอีกด้วยนะครับเพราะว่าพระเครื่องที่เป็นพระแท้นั้นนะครับเสมือนตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอีกทั้งยังว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับได้ทั้งพุทธคุณนะครับและอีกทั้งยังว่าอนาคตก็เป็นทรัพย์สินให้เราได้อีกด้วยนะครับ